อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผจังลืมนาง สุดเส้นทางฮักเฮาแล้วบ่อ้าย หรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สม น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนตม มาตกหล่นคารมผู้หลอกลวง คึดฮอดตอนเดินควงอ้ายเคียงบ่า คิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวาน ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่มาติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ ทักทายกันพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอบ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไสก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายอีหลีค่ะ ติดตามกันต่อไปเป็นแห่งใจให้กันเนาะ ขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุคนนะคะ เจือยแจ้วเสียงลูกสาวต้นคลิป พอดีเห็นเพิ่นเอาลง เอาลงที่อ่าเฟซบุ๊กของเพิ่นนะคะ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ส่างบ่สมน้องฮัก เร็วๆนี้เด้อจ้า อีหลาสิได้ฮ้องคู่อ่าพี่จินแล้วจ้าว่าซั่น อันบ่กล้าพิมพ์แม่จินเนาะลูกเนาะ <laughs> พิมพ์พี่จินว่าซั่นจริงๆนี่ต้องเอิ้นแม่จินเนาะอะแต่ก็บ่เป็นหยังให้เกียรติทางอ่าศิลปินอ่าบ่ว่าจะอายุส่ำใดก็ต้องเป็นพี่จินอ่าพี่จินตลาพูนลาภอืมพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตจังซี้แม่นบ่ <laughs> หลังๆมาจังเปลี่ยนว่าเป็นป๋าเบิร์ดจังซี้เนาะอะส่างบ่สมน้องฮักเร็วๆนี้เด้อจ้าอีหลาสิได้ฮ้องคู่พี่จินแล้วจ้าว่าซั่นเนาะใส่พนมมือมาอีกเอ้าพี่น้องฟังอีกจักรอบค่ะ
อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผจั่งลืมนาง สุดเส้นทางฮักเฮาแล้วบ่อ้าย หรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สม น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนตม มาตกหล่นคารมผู้หลอกลวง คึดฮอดตอนเดินควงอ้ายเคียงบ่า คิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวาน ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มว่าซั่นเนาะ ฮ้องให้ฟังสดๆ ให้ฟังจักนิดหนึ่ง อุ้ย ได้ยินแล้วก็เป็นแต่ เป็นตาม่วนพี่น้อง ท่าแชร์ ท่าเบิ่ง ท่าฟัง ท่าชม ท่าแชร์ทั่วโลกคือว่าเนาะ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ หน้าศาลแม่ฮันนี่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพี่จินตหรา พูนลาภเนาะ ควงคู่มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ถ่าย เอ็ม วี นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปล่อยเพลงนี้ให้ได้เบิ่งได้ชมทั่วโลกเพิ่นว่านะคะ เอ้า มื้อนี้ส่งงานลูกสาวก่อนพี่น้อง จริงๆก็คือคลิปแรกของแต่ละมื้อนี่เนาะ ถ้าลูกสาวมีการส่งงานในคืน ในคืนก่อนที่จะฮอดยามกลางเว็นแบบนี้ สาวน้ำยืนก็จะเอาอีหล่าส่งงานพ่อๆแม่ๆนี่ล่ะเนาะ ขอบคุณรางวัลมาลัยน้ำใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนนี่ล่ะ มาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง อีหล่าก็โพสต์ขอบคุณใน Facebook เจ้าของเนาะ สาวน้ำยืนก็ออนซอนนำก็สิเอามาเว้าฝากตอนพี่น้องนำในสู่มือสู่มือแบบนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง เพิ่นส่งงานเด้อพี่น้องเด้อ ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ที่เอ็นดูหล่าเด้อจ้า หล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า อีหล่าจะคอยเป็นพลัง เป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ขอบพระคุณที่บ่ทิมหล่า ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่า ฮักแพงหล่า อยู่ตลอด เพิ่นว่าใส่หัวใจเข้ามา อ่า บัดตานก็สิติดแฮชแท็ก มาแบบเป็นมาลัยพวงใหญ่พี่น้อง แล้วก็หิ้วสิ่งของที่ว่าพี่น้องเอามาฝากมาต้อนนำเลยเนาะมื้อนี้เนาะ มาร่วมกันแบบเป็นมาลัยพวงบักใหญ่เลยทีเดียว แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กขอบคุณพ่อเดชาค่ะ แม่ฮักสกลนคร พ่อสุชาติ พี่สาวยโสธร แม่ถวัน แม่อนันต์อนันต์พร แฮชแท็กรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที และของมากมายที่มอบให้หล่าเด้อจ้า อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าว่าซั่นนี่คำที่อยากได้ยินจากลูกสาวซุมื้อซุมื้อพี่น้อง อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่กะฮักอีหล่าเด้อจ้าลูกเอ้ย เอาให้เป็นคนตาฮักจั่งซี้ต่อไปคือว่าเนาะไปเบิ่งคอมเมนต์ค่ะพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์นั่นพ่อโจเพิ่นมาก่อนจ้าว่าซั่น <laughs> พ่อโจมาก่อนหมู่เลยเนาะจ้าว่าซั่นพ่อการชัยวิไลศิลป์อ่าหัวใจมารัวๆมาเนาะอ่าช้างจักรพันธ์นี่มีแต่อ่าในเขาเอิ่นว่าในองค์กรทั้งนั้นเลยอ่าแม่บีหอบหัวใจมาแล้วพ่อวุฒินะคะหอบหัวใจมาหากันคือว่าเนาะน่ารักจ้าลูกว่าซั่นหลายๆคนก็พิมพ์สุดปังจ้าปังปังครับอีหลามันหมานจ้าเพิ่นว่าปังปังเด้ออีหล่าว่าซั่นเนาะมันหมานจ้ะเก่งมากครับลูกนะรักลูกสาวจ้าหอบทั้งหัวใจมาให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักหลายมันหมานปังปังครับคนเก่งพักผ่อนเยอะๆนะครับลูกสาวเป็นกำลังใจให้ลูกสาวครับเพิ่นว่าสาวน้อยมหัศจรรย์หอบฝันมาหลังฮ้านเอิ้นฮักนางเอกน้อยเดี๋ยวจักหน่อยต้องมีส่างบ่สมน้องฮักเนาะ <laughs> เพิ่มเติมเข้าไปนะคะหนุ่มหน้ามนคนโก้เนี่ยหอบหัวใจมาหาเลยอ่าสุดยอดเลยวันนี้ชุดสีชมพูน่ารักเลยเพิ่นว่าอ่าน่ารักเลยลูกวันนี้พ่อเป็นกำลังใจให้เด้อว่าซั่นเนาะมีแต่พ่อพ่อแม่แม่ฮักแพงส่งหัวใจสติกเกอร์หัวใจมาฝากมาตอนหอบเอาหัวใจมาหาพี่น้องเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนไปนำลูกสาวตัวละปังๆทุกวันนะครับคนเก่งปังปังตลอดไปนะเออพูนน่ะลูกสาวคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ยกนิ้วให้เลยว่าซั่น <laughs> ไปเบิ่งคอมเมนต์ที่เพิ่นฮ้องเพลงสดๆสู่ฟังเบิ่งล่ะพี่น้องส่างบ่สมน้องฮักเนาะเร็วๆนี้อ่านี่นี่นี่สุดยอดเลยอีหล่ารอดันเลยลูกสาวรอนะคะว่าซั่นรักรักดันเต็มที่ค่ะลูกสาวเพิ่นว่ามีแต่ผู้ถ่าแล้วเนาะพี่น้องฮ้องให้ฟังได้ดอกก็ยังม่วนปานนี้แหมเพราะฉะนั้นก็ต้องท่าฟังละเป็นกำลังใจสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ถ่าย เอ็ม วี ค่ะโดยเฉพาะที่หน้าศาลแม่ฮันนี่นะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพัน ร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าฟังถ้าชมถ้าแชร์ถ้าเชียร์พร้อมกันทั่วโลกค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับเอื้อยจินตหรา พูนลาภเนาะ ส่างบ่สมน้องฮัก ส่วนมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่ เกือบลืมบอกพี่น้อง ทำการแสดงที่ ร้อยเอ็ดนะคะมื้อนี้ อ้าวใส่ล่ะ เพิ่นบ่ทันได้ปักหมุดลงให้ อ้าวอ่านในนี้ก็ได้ แต่ว่าซั่นแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง อ้าว วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ อยู่ที่วัดโพศรีชัย ตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เมยวดีร้อยเอ็ด วัดโพศรีชัย ไปพี่น้อง ถามว่าสาวน้ำยืนกับมือกล้องไปบ่ บ่พลาดค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยหนึงก็จะออกเดินทางไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันนะคะ คิดฮอดอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คิดฮอดอ่าอีกหลายคู่หลายคนคือว่าเนาะ คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนค่ะ เดี๋ยวพ้อกันทางพุ่นละเนาะ ทางหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผจังลืมนาง สุดเส้นทางฮักเฮาแล้วบ่อาย หรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สม น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนตม มาตกหล่นคารมผู้หลอกลวง คือทอดตอนเดินควงอ้ายเคียงบ่า คิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวาน ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง